สวัสดีครับทุกคน ก็นี่นะครับ ชายทะเลก็มีต้นไม้อยู่นะครับ ก็ไดโนเสาร์น่าจะมากินใบไม้กัน นี่ให้ดูวิวกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ แล้วก็มีต้นไม้แผ่กิ่งก้านสาขาของมัน มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้าตัวไหนมากินใบไม้หรือ เจ้าตัวไหนมากินตัวที่กินใบไม้นะครับ เจ้าตัวแรกนะครับ เจ้าตัวอัลโลซอรัสนั่นเอง ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็สไปโนซอรัสนะครับ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่แต่น่าจะมาล่าเหยื่อเหมือนกัน เจ้าตัวนี้นะครับ นี่คัดออกมาหมดแล้ว เจ้าตัวที่กินเนื้อนะครับ เจ้า Dimetrodon นะครับ ตัวที่3มีครีบอีกตัวหนึ่ง ก็ทำมาสวยมากนะครับ ตัวนี้เลยเอามาโชว์กันบ่อยๆ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ Therizinosaurus ตัวนี้กินพืชนะครับ ถึง ดูกรงเล็บจะน่ากลัวเหมือนพวกกินเนื้อ สีสันสดใสมีขนนะครับ เจ้าตัวนี้กินเนื้ออีกตัวแล้ว นี่เจ้าตัวนี้ก็คือ ให้ดูเล็บก่อนเลยนะครับ ก็ตระกูลแรปเตอร์นะครับ ไม่รู้แรปเตอร์พันธุ์ไหน แล้วก็ มาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้อ้าวไทรเซราทอปส์จิ๋ว นี่จิ๋วมากนะครับเล็กกว่าคนอื่นก็เลยนะครับ แต่มีอาวุธเป็นเขาที่น่ากลัวนะครับ ปกป้องตัวเอง เจ้าตัวนี้ก็ แองไคโลซอรัสนะครับ ก็ไดโนเสาร์มีเกราะหุ้มเกราะนะครับ หลายตัวนะครับ เหลืออีกกี่ตัวเหลืออีก2ตัว เจ้าตัวนี้ก็ ไดโนเสาร์กินพืชนะครับ เจ้าสเตโกซอรัส ก็มี หนามแหลมที่หางไว้ป้องกันตัวนะครับ ตัวสุดท้ายเจ้าตัวนี้เป็นตัวกินเนื้อนะครับ เจ้าเทอราโนดอนนั่นเองนะครับ ก็ล่าเหยื่อจาก ภาคพื้นอากาศนะครับ ก็ ครบไปแล้วนะครับไดโนเสาร์ของเราวันนี้ สวัสดีครับ